เอาล่ะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทดสอบอาวุธให้ทุกคนดูครับผมนะก็เป็นอาวุธใหม่ของ นินจาไฟสายไฟครับผมนะเฮ้ยมันเป็นหอกครับผมนะ ก็ดูจากโดยรวมนะผม มันแบบมันแทงครับมันแทงมันแบบมันแทงนะแทงไปข้างหน้านะก็น่าจะแบบทะลุทะลวงครับผมนะ แรงไม่แรงก็ไม่รู้นะแต่ขอเปิด damage ดูก่อนนะผมโอ้โห damage ถือว่า หลายฮิตอยู่นะ ดูดิเป็น3ฮิตนะ3ฮิต3ฮิตก็ถือว่าไม่แย่ครับผมนะก็ มันต้องเล่นกับ skill นะผมวันหนึ่งจะ combo อะไรของมันนะ นี่เขาบอกว่าการโจมตีธรรมดาของไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะลด cooldown เห็นไหมสังเกตดูครับผม skill มันจะ cooldown ไวครับผมนะ มันมีโอกาสประมาณ 20% มั้งทำให้สวรรค์สาดส่องเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูดีนะมันจะกระติกกับกึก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 มันจะข้ามเลยครับเห็นไหม สวรรค์สาดส่องมันจะข้าม นี่ก็เป็นความสามารถของอาวุธนินจาของตัวนี้เนาะ ต้องตีให้โดนนะใช่ไหมนี่ดูนะ14 วิแต่พอเราตีไปเรื่อยโอกาส 20% นะครับที่มันจะลด cooldown 1 วิใช่ไหมนะมันกระชาก cooldown ไปเลยเห็นไหม แต่ถามว่าแรงไหมนินจาไฟผมก็ว่าเฉยๆนะ เฉยๆส่วนใหญ่นินจาไฟมันจะเป็นเหมือนสายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายแท้งนะครับผมนะสายแท้งเด้งเลือดอะไรประมาณนี้เห็นไหมสังเกตดูว่า เวลาผมโดนโจมตีเนี่ยผมตีไปเนี่ยเห็นไหมเลือดผมจะเด้งทันทีเลยมันเป็นสายดูดเลือดนั่นเองฮะ คือมันสามารถแทงได้นะถามว่า skill แรงไหมก็ ไม่แรงครับผมนะลองสังเกตดูดิไม่แรงเลยนะ ประเด็น skill มันเป็น skill หมู่ไงสวรรค์สาดส่องอ่ะ เป็น skill หมู่ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเล่นเซตนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็คือแบบ แหมโคตรพ่อโคตรแม่ถึกเลยครับผมนะ นี่เป็น อันขั้นสุดท้ายนะ ผมมาทดสอบให้ดู ของเลเวล40มั้ง คือแบบ เอาจริงๆนะ เล่นสายชักดาบสายไม้นินจาไม้โหดสุดแล้ว เพราะว่าเห็นเขาเล่าเกี่ยวกับไฟมานะไฟนี้น่าจะแบบประมาณ 6-7 ซีซั่นเลยมั้งไฟถึงจะแบบโหดอ่ะ ของนินจานะ ดูทุกคนลองคิดดูดิเนี่ยสภาพของนินจาตอนนี้ของไฟอ่ะ แบบ โอ้นี่คือแรงแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องโอ้เย่โอ้ damage ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นไฟผมว่าไปเล่นนักรบน่าจะดีกว่านะทุกคนนะนี่ครับเสร็จแล้ว ได้อะไรบ้างโอ้โหได้ skill เกลือๆโอเคผมมาโอเคมาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เรามา test นักรบกันบ้างดีกว่าครับผมนะดูอาวุธนักรบก่อนนะอาวุธนักรบเป็นไงเท่อะ เฮ้ย คน เท่นะเฮ้ยเป็นกลายเป็นนักรบสายระยะไกลไปครับผมนะดูดิ มันฟันสองเสี้ยวดาบใช่ป่ะดูดิ1 2 1 2 1 2เฮ้ย เท่ทุกคน คือแบบ ภาพรวมนะภาพรวมถือว่าเอฟเฟกต์ถือว่าอลังการนะผมนะ ว่าแจ่มครับผมนะ มาผมต้องได้เวลาปั่นกังหันไฟแล้วผม นักรบมันก็ต้องปั่นกังหันไฟแล้วทุกคนใช่ไหม ถือว่า เป็นอะไรที่ สุดมากสำหรับนักรบนะผมนะแต่ว่านี่ผมทดสอบในดันเบลน้อยผมก็เลยแบบไม่เท่าไหร่ครับผมโอเคปะเราไปทดสอบอีกอาชีพหนึ่งกันดีกว่าโอเคครับรอบนี้เรามาทดสอบของสายพเนจรกันบ้างครับผมนะ สายพเนจรนี่เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยยังปืนเลเซอร์ทุกคนดู โอ้โห เฮ้ย คือคนดูนะมันปล่อยไปอย่างช้าเลยนะมันช้ามากเลยลูกนึงเนี่ยเห็นป่ะ เฮ้ยแต่มันสามารถเขาเรียกว่าฮิตระเบิดได้ครับผมนะสังเกตดูมันจะแบบปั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 บเราสามารถปล่อยให้มันเป็นฮิตระเบิดได้สมมติถ้ามันยิงเร็วกว่านี้นะผมว่าน่าจะโกงเฮ้ยดูดิโอ้โหคือแบบยิงธรรมดาก็ OP แล้วอะทุกคน ดูดิเนี่ย แบบ เฮ้ยมันฮิตเยอะมากเลยนะดูดิปุ๊บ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 คือรัวมากถี่มาก โอ้ ดีทุกคน คือแบบถ้าปล่อยเร็วๆได้หลายๆลูกแล้วผมว่าน่าจะโหดอยู่นะ คือตอนนี้เหมือนว่าไอ้ลูกกลมๆมันออกช้าผมนะลูกกลมๆมันออกช้ามาก ก็เลยไม่ OP ครับผม ตอนนี้ผมตายครับทุกคน โอเคมาเราจะใช้ skill วุฒเกียวไปด้วยฮะแล้วก็ใช้ skill ไปด้วยฮะเราจะไม่ยิงธรรมดานะส่วนใหญ่สายนี้เขาจะไม่ยิงธรรมดาครับผมนะเราต้องกด skill ตลอดเวลาครับผมนะ แต่ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อน ก็ถือว่าสุดจัด ในเรื่องของการโจมตีธรรมดานั้นได้เปรียบนะถือว่า น่าจะเป็นอาวุธที่ตีหมู่ดีที่สุดนะผมว่า คือแบบเจ๋งไง ใช้ได้นะใช้ได้นะสำหรับของพเนจรนะผมนะโอเคเราไปดูอาชีพอื่นกันต่อดีกว่าโอเคอาชีพนี้บ้างครับผมนะก็เป็นอาชีพที่คนเล่นน้อยสุดครับผมก็คืออาชีพพระหรือหมอเองครับผมนะเราจะยิงธรรมดาดูก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนอย่างเร็วเลยยิงอย่างเร็วเลยทุกคนดู แล้วก็ล็อกเป้าแม่นยำมาก คือแบบ ดิปั๊บปั๊บปั๊บคือแบบเป็นกางเขน ปล่อยลงไปอย่างเท่อะ โอ้แล้วยิงแบบเป็นหมู่ด้วยนะถ้าดูแล้วน่าจะเป็นหมู่นะทุกคนสังเกตดูน่าจะเป็นหมู่ฮะ เจ๋งอ่ะ โคตรเท่อะทุกคน เฮ้ย มันเล่นไปเท่เหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ ดิ โคตรเจ๋งมันยังกับปล่อยโล่อ่ะปล่อยโล่ไว้เนี่ยโล่กระจายออกไป ดิ เฮ้ยเจ๋งนะถือว่าเจ๋งนะทุกคน ลองดู ระเบิดเป็นสายฟ้าตกลงมาด้วยอ่ะเฮ้ยคือเท่มากทุกคน ที่ของ อะนะหมอดูดิ ดิ โคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ย อย่างเงี้ยหมอแบบน่าเล่นเลยเนี่ยแบบเอฟเฟกต์อลังการมากนะแต่ถ้ายิงเร็วถ้าเป็นหมอเอาเป็นหมอสายแบบสายยิงสดนะน่าจะเท่เหมือนกันนะหมอสายยิงสด ทำให้แบบยิงเร็วมากๆแต่ไม่มีใครเอาไว้เล่นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ป่ะโอเคป่ะเราไปดูอาชีพสุดท้ายกันดีกว่าก็คืออาชีพนักเวทนั่นเองฮะเป็นกระทาไข่ปลาหรือเปล่าไข่ปลาใหญ่มากผมนะเราจะลองทดสอบยิงนะครับว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมกระทาตัวนี้เฮ้ย เป็นกระทาแล้วเป็นฟองน้ำน่ารักน่ารักเลยกี่อันนะ1 2 3 4 4ลูกครับผม มา1 2 3 4 หนึ่งสิ มันลอยไปชนประตูเองเลยนะ auto เหมือนกันนะผม4ฮิตถือว่าเขาเรียกว่าเท่พอสมควรนะ แต่เอาจริงๆนะอันที่เท่ที่สุดนะผมยกให้ ของพระครับผมนะพระกับพเนจรแล้วก็นักดาบครับผมนะ เป็นเหมือนแบบพุ่งไปเป็นไกลๆหมดเลยนะ ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะกด skill ไปด้วยครับกดยิงไปด้วยฮะ โอ้โห เมื่อกี้ทุกคนได้มองทันไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ ของนักเวทนะครับเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเพราะมันเป็นเลเวลน้อยครับผมนะมันก็เลยแบบ ตายเร็วครับผมนะก็ถือว่าสดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะออกไปดูเรื่องของดาร์โกด้วยฮะว่าดาร์โกตอนเนี้ยอัพ patch เข้ามาเนี่ยเป็นไงบ้างนี่ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์2นะตรงนี้ ก็เดี๋ยวขอกดเข้าที่ตรงนี้ก่อน ดาร์โกนี่น่าจะสุดอยู่ที่เวลเดิมใช่ไหม35โอเคเท่าเดิมนะผมไม่เปลี่ยนแปลงครับผมก็คือของตันอยู่ที่35ส่วนด้านของอาวุธบ้างล่ะข้ามขั้นของธาตุไฟนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะดูที่ อาวุธนินจาก่อนเลยกันนะสุ่ม status 3อย่างคือมีอะไรบ้าง damage บอส damage ไฟ damage คีค่าคีถ้าเอาไว้ถือนะก็แนะนำว่าให้เป็น ค่าคี damage คีแล้วก็ damage บอสนะผมนะเอาไว้ถือใช่ไหมอันนี้ไม่มีทะลุเกราะใช่ไหมของอาวุธไฟนะ ของหมอบ้างสิของพระมีส่วนของทะลุเกราะ damage คี damage บอสนะผมนะก็ อาสายตีสดก็เบาไม่รู้นะมาดูของนักรบบ้างนักรบมีอะไรบ้าง ถือว่าเป็นอาวุธที่โจมตีเร็วนะเพราะว่า 1.7 เลยกันก็ว่าได้ผมนะอาจจะมีคนอาจจะบิวเป็นนักรบแบบสายฟันสดก็ได้นะผมก็ไม่รู้นะแต่จริงๆเนี่ย อันเนี้ยมันเอาไว้ใช้อะไร combo กับกังหันไฟใช่ไหมเวลาต่อเนื่องทุกครั้งที่ใช้ระบำไฟ จะคืน cooldown ระบำไฟ3วิ ไฟต่อเนื่องทุกครั้งที่ใช้ระบำไฟจะคืนพลังงาน10ด้วยผมก็ถือว่าก็ จริงๆนะถ้าใส่ rune เต็มก็ มันแทบไม่ได้ใช้ mana เลยนะ stamina มันแทบจะได้ไม่ลดเลยนะก็ดูดิมันมีอะไรบ้างหุ้ยมีถือว่าดีนะ มี damage cri ทะลุเกราะ damage บอสแต่ไม่มีเกี่ยวกับเพื่ออะไรค่า cri ใช่ไหมก็ส่วนใหญ่เขาใส่เน้นค่า damage cri กันส่วนใหญ่นะผมว่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะอาวุธใหม่เนี่ย สุดยอดมากอาวุธใหม่เนี่ยโหขอดูอันเก่าที่เขาใส่กันนี่คืออาวุธไฟอันเก่านะ อันเก่านี้ก็เป็นค่า cri damage cri damage บอสคือไม่มีทะลุ อาวุธใหม่ดีกว่าเนาะใช่ไหมมันดูจากทรงนะอ่ะของนักธนูบ้าง นักธนูนี่อะไรลมหายใจร้อน อันนี้มีค่า cri damage cri damage บอสแต่ไม่มีทะลุเกราะ แล้วของไอ้นี่ล่ะ อ๋อไอ้ นักเวทมีทะลุเกราะ damage บอสค่า cri ครับผมแต่ว่าไม่มี damage cri นั่นเองครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหม กับ5สายอาชีพที่ผมยังไม่ได้เปิดให้ดูก็อาวุธตูจีนนี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่ามาไม่ทันนะอาวุธพวกอาวุธใหม่ๆอย่างเงี้ย ไอเนี่ยอะไรบัวลอยที่มันมีให้ทำกิจกรรมมี damage cri เฮ้ยที่ดูกันนะ damage cri ตัน39 damage บอสตัน26พวกนี้แหละไอพวกที่ไอที่เนี้ยไอที่ดาบแปลกๆเนี่ยนี่ผมก็มาไม่ทันเลยนะผมเลิกเล่นไปพักหนึ่งนะ นี่มี damage cri 39แล้วอย่างอื่นล่ะ ขอดูของอาวุธใหม่ ธาตุไฟซิ ตันเท่าไหร่ อันนี้ damage cri ของนินจาตันที่51นะ damage บอส28แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ damage cri ตันที่39ทะลุเกราะตันที่1,000 damage บอส32ต้องเช็คกันทุกคนเพราะต้องเช็คเพราะว่าแต่ละอาวุธอะไรอย่างมันไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมไปแล้วครับเนี่ย